ค่อยๆว่างครับค่อยๆว่าง ออกมาแล้วครับมันสูงครับแล้วกันนี่ครับ มันเลยโอนเอ็นโอนเอ็นโอนเอ็น เดี๋ยวออกจากให้เบิ้งบรรยากาศออกจากให้ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปโรงงานเดี๋ยวจะออกไปตีใบต่อเด้อ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ มานับเป็นกองกากตะกอนหม้อกองหรือบางคนกันก็ผสมกับคีโมเลบางคนก็เอื้อนแต่นี่ผมว่ามันจะเป็นกากตะกอนหม้อกองนะครับที่มันออกจากโรงงาน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับพี่น้อง โลครับ โลปลูกมันนะครับ หลังจากที่นะครับผ่านการปลูกนะครับผ่านการใช้งาน นะครับ ในเรื่องของไร่อ้อยนะครับ แล้วก็แปลงนี้ผมขึ้นต้นว่านะครับอ้อยตอที่ไม่ได้ตอนะครับ แล้วก็ เอาคีโมเล่มาลงเอากากอ้อยดำมาลงนะครับปรับปรุงสภาพดินอย่างใหญ่หลวงนะครับ แปลงนี้ นะครับ ถ้าจะเป็นจริงแล้วครับเพราะว่าแปลงนี้สงสงสัยจะถูกกับมันสำปะหลังนะครับ อีกปีกว่าๆนะครับจึงจะกลับขึ้นมานะครับหวนเวสู่เวทีเดิมเรื่องปลูกอ้อยนะครับ แต่ปลูกอ้อย ก็สิได้อยู่ต่อเดียวนะครับ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งแปลงใหญ่ของพ่อครับ นะครับเขาท่าอยู่พี่น้องนะครับ อันนี้อย่างเงี้ยมีร่องรอยนะครับร่องรอยแห่งความ หวังนะครับ อ๋อน้องตั้งห่างนะครับรถสีส้มเข้าได้แน่นอนนะครับเมตรกว่าๆนะครับเมตรยี่สิบอยู่ดอก นะครับ ห่างแบบนี้แหละครับ มันบำรุงถึงนะครับ ห้วยวงเก้าศูนย์นะครับ เกิดแน่ว่าเกิดแน่แต่ว่ามีความหวังนะครับ มันจะมีมันอยู่สองรุ่นนะครับ คลิปเดิมนะครับผมก็จะพามาดูเป็นแปลงอ้อยแล้วครับมันมีอยู่สองคลิปนะครับคลิปสองก็เป็นผมมานับกองคิโมเล่นะครับกองอ้อย นะครับ นี่นะครับ ผ่านอยู่พี่น้อง เพราะว่าผมปรึกษาเลยกับน้องว่าเฮ้ย ที่แปลงนี้มันเป็นดินทรายสงสัยมันจะ ไม่เหมาะกับ ไม่เหมาะกับ อ้อย นะครับ ได้ปรับล่องเบิงผักอ้อยก่อนนะครับ ปีแรกนี่ได้อยู่ร้อยเท่าใดดอกร้อยเจ็ดสิบตันบ่พี่น้องนะครับเฉลี่ยหารเข้าไปนะครับ สิบกว่าไร่นะครับหาร ตกอยู่สิบสองตันต่อไร่นะครับ เพราะมันเป็นอ้อย อ้อยตุลานี่จังได้ก็ได้พี่น้องนะครับแต่ปัญหาคือโจทย์ที่มันยากสำหรับเราก็คือว่าเราเราเข็นไปอ้อยต่อไม่ได้ครับ เฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องนะครับ ส่วนเสียหายนะครับเสียหายเสีย เสียแห้งเสียเวลานะครับ ก็เลยต้องปรับ ปรับพักดินบางอย่างหน่อย ปรากฏว่ามีใบงอคือเก่าครับแต่ว่าบ่ได้บ่ได้นั่นกับมันนะครับ ถึกฝนแล้วก็จอกใส่ปุ๋ยก็สิงามแตก เดี๋ยวใส่เบิ้งรุ่นพี่เขานะครับรุ่นพี่เขา นะครับ นี่นะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องเดี๋ยวจอกใส่ปุ๋ยแต่ว่าอยากที่ดอกนะครับ ใส่คนใส่เครื่องปลูกนะครับ เครื่องปลูกนี่คือเครื่องนั่งปลูกนะครับคนปลูกเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทั้งมั่นกับพ่อพ่อ นะครับ แซ่ทอนพันด้วยกันนะครับ ช็อตสองครับตัดเป็นช็อตๆในพี่น้องเบิ้งมันจะบ่ได้จำเจนะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ กองขี้มูเล่กองกากตะกอนหม้อกองกากดำกากอ้อยดำก็กองอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วก็คลุกเคล้านะครับตีนะครับไถกลบ โรตารี่ตีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือมีใส่ขนมานะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ ไปตัดมาจากแปลงที่ ที่ของเรานั่นแหละนะครับ อยู่บนสมมติฐานที่ว่านะครับ เมื่ออ้อยมันไปไม่ไหวแล้วเรากลับมานะครับ ใส่ปุ๋ยอ่าใส่มันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ รถสิบล้อเฮาก็แล่นอยู่เนี่ยรถคีบอยเฮาก็คีบอยู่เนี่ยนะครับปีแรกส่งเขาทามาปีหลังห้วย คือเป็นอย่างสั่นเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> นะครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับขอนำท่านผู้ชมนะครับมาชมรับชมบรรยากาศนะครับ ในไร่มันสำปะหลังนะครับ ไร่มันสำปะหลังนะครับของเราเองนะครับ กำลังทดสอบนะครับสมมติฐานนะครับว่า นะครับดินลักษณะอย่างนี้นะครับน่าจะ เหมาะกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะลองมาหลายครั้งแล้วนะครับอ้อยนี่ นะครับ มีแปลงข้างๆเคียงในเพิ่นปลูกเพิ่นก็ปลูกง่ายมีเลยพี่น้องนะครับ ปล่อยไปขวบปีนี่เห็นเงินแสนแน่ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมผมก็ให้คำแนะนำน้องนะบอกว่าอย่าไปอย่าไปปลูกเล็กๆเอาอย่างนี้เลยลื้อก็ลื้อหมดเลยนะครับ ลื้ออ้อยก็ลื้อลื้อมันก็ลื้อใส่อย่างเงี้ยคือ ให้มันมีความหวังให้มันเห็นหน้าเห็นหลังนะครับ นะครับก็เลยแนะนำน้องบอกว่าเอาเลยจัดการเลยนะครับ แต่ว่าเงินก็ไม่ได้ใส่ให้มือน้องดอกเพราะว่าเงินเดือนติดลบอยู่พี่น้องนะครับ จ้างผู้จัดการเด้อ น้องนะครับน้องเป็นคนทำนะครับ เอาอันแปลงนี้คือส่งตั้งเนาะ ไอ้ไอ้ร่องนี่คือส่งตั้งตั้งเนาะฮะ โอ้ย ผมใจชื้นแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันโดนฝนนะครับ ปีก่อนนี่สงกรานต์นี่ ในแม่ เสียบนะครับ อ่าได้หดมันเอาแม่พี่น้อง หดมันไหมครับเอาเอาเอาน้ำมาหดมันไหม ย่านมันถือแดดตายไหมพี่น้องนะครับ โอ้ลูกสมุนมาหลายเถอะเนาะบัดนี้เนาะ มาไกลแล้วหมาเนี่ย ต้อนรับ <laughs> ต้อนรับนะครับ นั่นนะครับเง่า หมาอะไรได้พี่น้องมันเนี่ย ให้ดูนะครับให้ดูยาวๆกันไปเลยนะครับ บ่ทันได้จอกใส่ปุ๋ยนะพี่น้องนะครับเป็นมันหวยบงเก้าศูนย์นะครับ อ่าโลนะครับจากโลแปลงอ้อยนะครับสู่นะครับแปลงมันสำปะหลังอ่าสำปะหลังอย่างเต็มรูปแบบนะครับ สนใจก็เอาแนวคิดนี้ไปใส่ได้นะครับ นะครับ ปลูกพืชชนิดหนึ่งอย่าปลูกซ้ำๆนะครับ ระยะห่างนะครับ ระหว่างร่องนี่ใช้ได้นะครับ รถไถออกแบบมาเพื่อรถไถสมนะครับ รถไถน้อยสีสม บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เข้าปฏิบัติการนะครับ เพราะว่าแรงงานมันมันบ่ได้หลายนะครับก็มีแต่พยายามก็ลุงพูดแหละครับครับน้องนัดนะครับมาซอยนะครับจ้างเพิ่นมาจอกปุ๋ยนะครับแต่ได้ทดสอบอยู่เขาท่าอยู่นะครับ ไปได้อยู่ เอาละเอาสำนีคลิปนี้คลิปนี้แหละครับ